ฤกษ์ดีเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดเริ่มต้นแห่งความมั่งคั่ง และความสำเร็จ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำพาความเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ สำหรับท่านที่ต้องการเริ่มต้น สิ่งสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่ ย้ายบ้าน ปลูกบ้าน เปิดกิจการ ลงเสาเอก จดทะเบียนการค้าเพื่อทำธุรกิจ หรือเปิดร้านค้าใหม่ การเลือกวันมงคล ถือเป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จตามโหราศาสตร์และภูมิปัญญาไทย ฤกษ์ดี เป็นพลังที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคง สู่ความเจริญรุ่งเรือง และอยู่เย็นเป็นสุข มีความราบรื่นในการดำเนินชีวิต หากคุณกำลังมองหาวันที่เป็นมงคล สำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่คลิปนี้ จะแนะนำฤกษ์ดีและเวลามงคล สำหรับนำไปใช้ประกอบพิธีมงคลของคุณ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย อันยิ่งใหญ่ของคุณและครอบครัว ฤกษ์ดี ในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลังแห่งดวงดาว เสริมโชคเสริมความมั่นคง ในศาสตร์โหราศาสตร์ไทย ทุกวันและเวลา ล้วนมีพลังงาน ที่ส่งอิทธิพลต่อชีวิตของเรา วันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน เจ็ด ปีมะเส็ง ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในวันที่ทรงพลังที่สุดของเดือน ด้วยการรวมตัวของวันธงชัย อธิบดี สิทธิโชค และศุภะ พลังแห่งดวงดาวและจักรวาลในวันนี้ถูกจัดวางอย่างสมดุล เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ต้องการความมั่นคง และความรุ่งเรือง พลังแห่งฤกษ์บน เสริมความมั่นคง และความสำเร็จ ภูมิปาโลฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่นคง และรากฐานที่แข็งแกร่ง เหมาะสำหรับพิธีกรรมสำคัญ เช่น ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ย้ายบ้าน เปิดกิจการ เปิดร้านค้าออนไลน์ แต่งงาน เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อสกุล เซ็นสัญญาธุรกิจซื้อขาย ลงเสาเอก ตั้งศาล หรือการซื้อรถใหม่ ฤกษ์ในวันนี้จะช่วยเสริมให้กิจการเจริญรุ่งเรือง บ้านเรือนมั่นคง และชีวิตเต็มไปด้วยความราบรื่น อยู่เย็นเป็นสุข ช่วงเวลาทองของวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ดีที่สุดสำหรับพิธีกรรมมงคล เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสองนาที และเวลา หกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ภูมิปาโลฤกษ์ เสริมความมั่นคง เหมาะกับการขึ้นบ้านใหม่ ยกเสาเอก ตั้งศาล และวางรากฐานสำคัญในชีวิต เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที และเวลา แปดนาฬิกายี่สิ สิบเก้า นาที เทวีฤกษ์เหมาะสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามและความรัก เปิดร้านเสริมสวย ร้านเครื่องประดับ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที และเวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาที ราชาฤกษ์ ฤกษ์ของผู้นำ เหมาะสำหรับการเปิดกิจการ หรือเซ็นสัญญาสำคัญ เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาที และเวลา สิบสามนาฬิกาสี่นาที มหัทโนฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่งคั่ง เหมาะสำหรับการลงทุน เปิดบัญชี หรือเริ่มต้นธุรกิจ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที และเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที ภูมิปาโลฤกษ์ อีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญ สำหรับการวางรากฐานชีวิตและธุรกิจ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที และเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที เทวีฤกษ์ เสริมเสน่ห์และโชคด้านความรัก และธุรกิจที่ต้องการความเมตตา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที และเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ราชาฤกษ์ เหมาะกับการลงนามเอกสารสำคัญ หรือเริ่มต้นธุรกิจขนาดใหญ่ ข้อควรระวัง ดวงชะตาที่ไม่เหมาะกับฤกษ์นี้ ผู้ที่เกิดวันเสาร์และวันอาทิตย์ ไม่ควรใช้ฤกษ์นี้ เพราะอาจส่งผลลบมากกว่าผลดี หลีกเลี่ยงการปลูกต้นไม้ หรือเพาะชำต้นไม้ เพราะอาจไม่เจริญงอกงาม สรุป วันที่จักรวาลเปิดประตูแห่งความมั่นคง วันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ใช่เพียงแค่วันดีในปฏิทินธรรมดา แต่เป็นวันที่ดวงดาวเรียงตัวอย่างเป็นมงคล เปิดโอกาสให้ทุกคนที่ต้องการเริ่มต้นใหม่ได้รับพลังแห่งโชคลาภ ความมั่นคง และความรุ่งเรือง หากคุณกำลังมองหา วันที่เป็นมงคล สำหรับการสร้างอนาคตใหม่ที่มั่นคง ฤกษ์ดี สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเริ่มต้นใหม่ตามพลังดวงดาว ในโลกของโหราศาสตร์ไทย ทุกการเลือกฤกษ์นั้น ล้วนมีความหมาย และพลังที่ส่งผลต่อชีวิตเรา ในวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับแรมหนึ่งค่ำ เดือนเจ็ดปีมะเส็ง ดวงดาวในวันนี้ได้เรียงตัวในลักษณะพิเศษ ที่เหมาะกับการเริ่มต้น ที่เกี่ยวข้องกับความสงบและศาสนา การเลือกใช้ฤกษ์นี้ จะเสริมสร้างความมั่นคง และโชคลาภให้กับผู้ที่ทำพิธีกรรมต่างๆ พลังแห่งฤกษ์ดี ลาภะ และสมโนฤกษ์ ลาภฤกษ์ ฤกษ์แห่งโชคลาภ และความสำเร็จในชีวิต เหมาะสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการสงบ การศึกษา และการพัฒนาตนเอง สมโนฤกษ์ ฤกษ์ของนักบวช และการทำกิจกรรมทางศาสนา เสริมสร้างความสงบ และความร่มเย็นในชีวิต เช่น การบวชพระใหม่ การทำขวัญนาค การอุปสมบท หรือการหล่อพระ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฤกษ์นี้จึงเหมาะสำหรับการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การทำบุญต่ออายุ การตั้งศาล หรือการกระทำกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับความสงบ เช่น การผูกข้อมือ สู่ขวัญ หรือโกนผมไฟ การเลือกวันที่เต็มไปด้วยพลังนี้ จะเสริมให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และราบรื่นเป็นอย่างดี ช่วงเวลามงคลที่ควรใช้ในการเริ่มต้นใหม่ เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที และเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ราชาฤกษ์ ฤกษ์แห่งการเป็นผู้นำ เหมาะสำหรับการลงนามเอกสารสำคัญ หรือเปิดกิจการใหม่ ที่ต้องการความสำเร็จในระยะยาว เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที มหัทโนฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่งคั่ง เหมาะสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ หรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือการลงทุน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที และเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ภูมิปาโลฤกษ์ ฤกษ์เสริมความมั่นคง และความรากฐานที่แข็งแกร่ง เหมาะสำหรับการตั้งรากฐานทางธุรกิจ หรือการทำบุญ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที และเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาที เทวีฤกษ์ ฤกษ์แห่งความรักและเสน่ห์ เหมาะสำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างภาพลักษณ์ และการติดต่อธุรกิจ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที และเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาที ราชาฤกษ์ อีกช่วงเวลาที่ดีสำหรับการลงนาม หรือเซ็นสัญญาที่สำคัญ ข้อควรระวัง ผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน และวันเสาร์ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์ในวันนี้ เพราะอาจส่งผลร้ายมากกว่าผลดี สรุป วันแห่งการเริ่มต้นที่สงบและมั่นคง การเลือกฤกษ์ในวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ไม่เพียงแต่เป็นวันที่ดวงดาว ส่งพลังแห่งโชคลาภ และความมั่งคั่ง มายังชีวิต แต่ยังเป็นวันที่ดีที่สุด ในการเริ่มต้นทุกสิ่ง ที่เกี่ยวข้องกับการสงบ การศึกษา และความสำเร็จในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการบวชพระ การทำพิธีทางศาสนา หรือการเริ่มต้นธุรกิจด้านการศึกษา และการสื่อสาร การเลือกวันที่มีกลิ่นอายของความสงบในชีวิตนี้ จะช่วยเสริมพลัง แห่งความเจริญรุ่งเรือง ในทุกด้านของชีวิตคุณ ฤกษ์ดี สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงดาวนำพาไปสู่ความรุ่งเรือง ในโลกของโหราศาสตร์ไทย การเลือกฤกษ์ดีนั้น เต็มไปด้วยพลังที่เชื่อมโยงกับดวงดาว และการเคลื่อนที่ของจักรวาล ในวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับแรมสามค่ำ เดือนเจ็ดปีมะเสง การเรียงตัวของดาวและฤกษ์ในวันนี้ ถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะเริ่มต้นในสิ่งที่ดี และเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตการใช้ฤกษ์ดีนี้จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และเสริมสร้างความมั่งคั่ง ในทุกๆด้าน พลังแห่งฤกษ์ดี วันธงชัย อธิบดี และศุภะ วันธงชัย วันแห่งความสำเร็จและชัยชนะ ในวันนี้ ดวงดาวได้สร้างพลัง ที่ส่งเสริมให้คุณมีชัย ในการทำกิจกรรมสำคัญ วันอธิบดี วันแห่งการจัดการสิ่งต่างๆอย่างมีระเบียบและสำเร็จลุล่วง เหมาะกับการทำการใหญ่และสำคัญ ศุภะ วันแห่งความเจริญรุ่งเรือง เสริมสร้างความมั่งคั่ง และความเจริญให้กับชีวิต ฤกษ์วันนี้ มหัทธโนฤกษ์ ซึ่งเหมาะกับการเริ่มต้นกิจกรรมมงคลต่างๆ โดยเฉพาะการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การย้ายบ้าน การแต่งงาน หรือการเซ็นสัญญาทางธุรกิจ การเลือกใช้ฤกษ์ดีในวันนี้ จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคง ทางด้านการเงิน และความสุขในชีวิต โดยจะส่งผลให้คุณมีความสุขกาย สุขใจ และดำเนินชีวิตไปได้ อย่างราบรื่นไร้อุปสรรค ช่วงเวลามงคลที่ควรใช้ในการเริ่มต้นใหม่ เวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ถึง แปดนาฬิกาสิบนาที ราชาฤกษ์ ฤกษ์แห่งความเป็นผู้นำ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ การเปิดร้าน หรือการเซ็นสัญญาที่สำคัญ เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที มหัทธโนฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่งคั่ง เหมาะสำหรับการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การลงทุน หรือการเปิดพอร์ตหุ้น เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาที ถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ภูมิปาโลฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่นคง เหมาะสำหรับการตั้งฐานรากในชีวิต หรือธุรกิจ การลงนามเอกสารสำคัญ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที เทวีฤกษ์ ฤกษ์แห่งความรักและเสน่ห์ เหมาะสำหรับการแต่งงาน การผูกข้อมือ สู่ขวัญ หรือการเสริมสร้างภาพลักษณ์ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที ราชาฤกษ์ อีกช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นกิจกรรม ที่ต้องการความสำเร็จในระยะยาว ข้อควรระวัง ผู้ที่เกิดในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์ในวันนี้ เพราะอาจส่งผลร้ายมากกว่าผลดี สรุป วันแห่งการเริ่มต้น ที่เต็มไปด้วยโชคลาภและความมั่งคั่ง การเลือกฤกษ์ในวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นวันมงคล ที่เต็มไปด้วยพลังจากดวงดาว ที่ช่วยเสริมสร้างความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นกิจการใหม่ การเซ็นสัญญา การย้ายบ้าน หรือการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การเลือกใช้ฤกษ์นี้จะช่วยให้ทุกการกระทำของคุณ ประสบความสำเร็จ และเต็มไปด้วยความสุข และความเจริญรุ่งเรือง ฤกษ์ดี วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงดาวแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับแรม สิบสี่ ค่ำ เดือน เจ็ด ปีมะเส็ง ดวงดาวได้ส่งพลังที่เต็มไปด้วยความโชคดี และความรุ่งเรือง ฤกษ์ดีในวันนี้ ไม่เพียงแค่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่ยังเชื่อมโยงกับพลังของดาว ที่นำมาซึ่งความมั่นคงในชีวิต และความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน การเลือกใช้ฤกษ์ในวันนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่งคั่ง และความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต พลังแห่งฤกษ์ดี สิทธิโชค ศุภะ สิทธิโชค วันแห่งการได้รับโชคลาภและโอกาสดีๆจากการกระทำที่ตั้งใจ ในวันนี้ ดวงดาวนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกกิจการ ศุภะ วันแห่งความเจริญรุ่งเรือง เสริมสร้างความมั่งคั่ง และความเจริญให้กับชีวิตคุณ ให้ทุกการกระทำเต็มไปด้วยพลังบวก ฤกษ์ในวันนี้ ภูมิปาโลฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ส่งเสริมการตั้งหลักตั้งฐานชีวิตที่มั่นคง เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งสำคัญในชีวิต เช่น การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การย้ายบ้าน การเปิดกิจการใหม่ หรือการแต่งงาน การเลือกใช้ฤกษ์นี้จะช่วยให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางการเงินและความสุข ช่วงเวลามงคลที่ควรใช้ในการเริ่มต้นใหม่ เวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ เวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาที ถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ราชาฤกษ์ ฤกษ์แห่งความเป็นผู้นำ และการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เหมาะสำหรับการเซ็นสัญญา การเปิดร้านค้าหรือการทำธุรกิจใหม่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที ถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที มหัทโนฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่งคั่ง และโชคลาภ เหมาะสำหรับการลงทุน การเปิดพอร์ตหุ้น หรือการเปิดบัญชีธนาคาร เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ถึงเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาที ภูมิปาโลฤกษ์ ฤกษ์แห่งความมั่นคง เหมาะสำหรับการเริ่มต้นกิจกรรม ที่ต้องการความเสถียรในระยะยาว เช่น การเซ็นสัญญาธุรกิจ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที เทวีฤกษ์ ฤกษ์แห่งความรักและเสน่ห์ เหมาะสำหรับการแต่งงาน การผูกข้อมือ หรือการเสริมสร้างภาพลักษณ์ เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาที ราชาฤกษ์ อีกช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นกิจกรรม ที่ต้องการความสำเร็จในระยะยาว ข้อควรระวัง บวชพระบวชเณรในวันนี้ ไม่เหมาะสำหรับการใช้ฤกษ์นี้ เพราะอาจส่งผลไม่ดีในเรื่องของการบวช ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์และวันพุธกลางวัน ควรหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์ในวันนี้ เนื่องจากจะส่งผลลบมากกว่าผลบวก สรุป วันแห่งการเริ่มต้นที่มั่นคงและรุ่งเรือง การเลือกฤกษ์ดีในวันนี้ จะช่วยเสริมสร้างชีวิตที่มั่นคง และมั่งคั่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การย้ายบ้าน การแต่งงาน หรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ฤกษ์นี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน ทั้งในด้านการเงิน การงาน และความสุขส่วนตัว ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม และสนับสนุนช่อง Lucky Time Studio มาโดยตลอด ทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ และทุกการติดตามของคุณ คือกำลังใจสำคัญ ที่ทำให้เรามุ่งมั่นนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับฤกษ์มงคล โหราศาสตร์ และเคล็ดลับเสริมดวง ให้ทุกท่านมีโชคดี และความสุขในทุกช่วงเวลา เราหวังว่าช่องของเราจะเป็นแสงนำทางให้ทุกคน พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง และสมหวังในทุกสิ่งที่ตั้งใจ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกฤกษ์ดีในอนาคต ขอบคุณจากใจ Lucky Time Studio